ที
อะฮะ
รู้สึกดีใจมากๆครับก็ขอบคุณความรักของแฟนๆด้อมฟ้าทุกคน
เออ
แฟนๆแฟนๆของผมเองของน้องพีพีเองที่แบบว่า ทำให้แบบว่าพวกเราแบบว่าได้กลับมาเจอกันอีก แล้วก็ทำให้ ให้แฟนมีตครั้งนี้มันเกิดขึ้นครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับ
ความพร้อม
ก็จะตั้งใจซ้อมแฟนมีตครับ
ความพร้อมตอนนี้ถึงไหนแล้วคะกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
โชว์พรุ่งนี้เลยก็ได้ครับ
อ่า เต็มร้อยแล้ว
เต็มร้อยแล้ว
เกินร้อยแล้วครับ
เออ
มีมีอะไรแบบมีอะไรจะมาให้แฟนๆได้ฟินกันบ้าง
spoil ก่อนได้ไหม
spoil spoil
อ๋อ spoil เหรอฮะก็น่าจะเป็นแบบว่าความน่ารักของเราสองคนความน่า
อ่า
อะไรครับ
ความหวานของเราสองคนด้วยหรือเปล่า
เดี๋ยวให้คนดูในฮอลตัดสินแล้วกัน
อ่า
ก็เรียนเชิญพี่ๆทุกคนไปด้วยวันที่มีโชว์ครับ
ทุกคนต้องเตรียมหมอนไปด้วยไหมอ่ะไปจิกหมอนอะไรแบบเนี้ย
จิกหมอนจิกขาเพื่อนข้างๆก็ได้ครับ
โอ๊ยไม่เดี๋ยวตบกันค่ะไม่ได้
อันจิกขาตัวเองก็ได้ครับ
อ่า
แสดงว่ามี moment แบบนี้เยอะเลยใช่ไหมคะ
เสิร์ฟความหวานฉ่ำๆเลยค่ะ
บอกไม่ได้ครับ
อ๋อ
อยากให้ทุกคนไปไปดูด้วยกัน แล้วก็ไปไปเสพความสนุกความฟินด้วยกันครับ
แล้วตอนซ้อมมีเขินกันไหมอ่ะ
อยาก
ก็เขินอยู่แล้วแหละครับ ก็เวลาก็อย่างที่ทุกคนเห็นแล้วครับ เวลาอยู่กับน้องน้องก็แบบว่าเป็นผู้หญิงที่แบบยิ้มเก่งอะไรแบบนี้ก็เราก็มีบ้างมีบ้าง
อย่าง
เขามาสร้างความสดใสให้ชีวิตเรายังไงบ้าง
ก็ก็สนุกครับสนุกส่วนใหญ่ก็จะเป็นพลังงานที่แบบว่าน้องเป็นคนที่มี energy เยอะเป็นคนที่มีพลังบวกอะไรเงี้ยแบบเวลาเราทำงานด้วยเราอยู่ใกล้เราก็จะได้รับพลังพวกนี้มา
อ่า
มันก็ทำให้เราแบบว่าทำงานแบบว่ามีความสุขครับ แล้วก็ราบรื่นดี
เห็นก่อนหน้านี้บอกว่ารอผีผลักตอนนี้ผีผลักยัง ผีทำงานยังตอนนี้ผีทำงานยัง
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่รู้ได้ไงอ่ะ
ไม่รู้ สงสัยผีอาจจะเลิกทำงานไปแล้วก็ได้ช่วงนี้
ถามใจตัวเอง อ้าว
ครับ
แล้วเท่าที่ถามใจตัวเองอะค่ะ
เท่าที่ถามใจตัวเองเหรอ
ตอนเนี้ย เออ
ก็ใจผมตอนนี้ก็อยู่ที่แฟนมีตวันที่สิบแปดเนี่ยฮะ ใช่ฮะ
ไม่ได้อยู่ที่พีพีหรอ
ก็ก็แฟนมีตของผมวันที่สิบแปดก็มีน้องอยู่ด้วย ใช่
หลายคนก็ลุ้นไงเก้าว่าแบบเอ๊ะคู่นี้จะยังไงนะอะไรแบบนี้
ฮะ ลุ้นให้มีรอบแฟนมีตเพิ่มขึ้นเหรอฮะ
ไม่ คือถ้ามันมีข่าวดีเกิดขึ้นไง
อ๋อข่าวดีเกิดขึ้นก็ ก็เป็นเรื่องแฟนมีตนี่แหละฮะ ก็ขอให้ทุกอย่างในแฟนมีตมันออกมาราบรื่นครับ
จริงๆตัวเองเราเองลุ้นไหมว่าจะมีรอบที่สองที่สามเอาจริง
ก็จริง ๆ เหมือนแอบได้ยินมาแบบว่าของผมกับน้องเนี่ยอาจจะเป็นแบบว่า เคสแบบทดลองอะไรอย่างเงี้ยเพื่อเบิกทางให้กับน้องๆคนอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันแบบว่าทุกอย่างมันไปได้สวยหรือแบบออกมาได้ดีอะไรเงี้ยแล้วผมกับน้องพีพีทำได้ดีอะไรอย่างเงี้ยก็ เป็นใบเบิกทางให้น้องๆคนอื่นด้วย ไม่ว่าจะเป็นคนอื่นในช่องหรืออะไรอย่างเงี้ย
อย่างโชว์ต่างๆเองเราเรามีส่วนช่วยยังไงบ้างเอ่ย
มีส่วนช่วยครับอย่างก็เพลงเราก็เลือกกันเอง ส่วนใหญ่ผมก็เลือกแบบว่าก่อนหน้านี้แฟนๆของด้อมฟ้าผมเนี่ยแฟนๆของน้องพีพีแฟนๆของผมเองอยากฟัง อยากฟังผมร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยผมก็พยายามแบบเลือกมา
เป็นแนวไหนซะส่วนใหญ่คะ
แนวแรกเลยก็เป็นแนวประกอบละครครับ
<chuckles> แนวประกอบละคร
ซึ้งๆเงี้ยเหรอไม่ไม่ dance เหรอ
แนวประกอบละครเหรอ
เพลงประกอบละครแหละครับเพราะว่าตั้งแต่ตั้งแต่ละครของผมจบไปเนี่ยก็แฟนๆยังไม่เห็นผมร้องยังไม่ได้เห็นผมร้องเพลงประกอบละครเลย
อ๋อ
ผมก็อยากมาเลือกมาร้องเป็นอีกเพลงหนึ่งแล้วเพลงที่เหลือผมอยากจะเซอร์ไพรส์คนดู
อ่าฮะ
ให้คนดูฟัง
แล้วมีเพลงไหนที่จะร้องให้พีพีบ้างไหมอ่ะ อุ๊ย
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 ก็เพลงประกอบละครแหละครับ เพราะว่าละครเรื่องนี้ผมก็เล่นคู่กับน้องไง
ไม่หลุดเลยนะเราอ่ะ
หลุดอะไรอ่ะ
อ่าฮะ มีเพลงมีเพลงรักไหมคะ
ส่วนใหญ่เป็นเพลงรักหมดเลยครับ
อ่า
เลือกเลือกเพราะอะไรเอ่ยเลือกเพราะรักเหรอ
<laughs>
บอกรักผ่านเพลงนี้เปล่า
ความหมายดีครับเป็นเพลงน่ารักด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าจริงๆก็เถียงกันอยู่พักหนึ่ง เรื่องเพลงเพราะว่าเพลงแต่ละเพลงเนี่ยผมรู้สึกว่า บางท่อนคีย์มันก็เหมาะกับเราเองไม่ได้เหมาะกับน้องบางเพลงก็เหมาะแค่กับน้องไม่ได้เหมาะกับเราเลยอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายผมก็ยอมยอมน้องแหละ
เอายอมตั้งแต่ตอนนี้เลยเหรอ
ฮะ
ยอมตั้งแต่ตอนนี้เลยเหรอ
ยอมตั้งแต่ตอนนี้เลยเหรอ
ยอมครับยอมยอม
อ่าเขินไหมคะถูกแซวเรื่องแบบนี้
เขินอยู่นะฮะ
อ่าหูเห็นหูแดงไงคะก็เลยแบบว่า
อากาศร้อนกับไฟมัน
ทำไมร้อนแค่หู
ปกปกติแล้วก้าวยอมยอมพีพีคนเดียวหรือว่ายอมคนอื่นด้วย
จริงๆผมก็เป็นสายยอมครับผมก็ยอมน้องๆทุกคนแหละฮะ
หูแดง
ถ้าน้องๆทุกคนมีความสุขผมก็
นี่ก้าวหูแดงจริงนะเนี่ย
เขินแล้วหูแดงเหรอ
อากาศมันร้อนครับ
หรอ
แล้วเราในแฟน ในแฟนมีต
พวกพี่หนาวเหรอพวกผมร้อนมากเลย
มีร้องมีเต้นมีอะไรแบบนี้บ้างไหมในแฟนมี
ก็มีแบบว่าเต้นน่ารักน่ารักประกอบอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็วันที่สิบเอ็ดนี้เราก็จะแบบว่า นัดรวมกันอีกรอบไปซ้อมคิวซ้อมอะไรอย่างเงี้ย
จะมีสิ่งที่เราไม่เคยได้เห็นก้าวทำบนแล้วก็ทำบนเวทีนี้ไหมคะ
อย่างแรกเลยก็จะเป็นร้องเพลงประกอบละครละก็เป็นอย่างแรกเลยที่ทุกคนยังไม่เห็นแล้วก็
ค่ะ
อย่างที่อย่างหลังอะอยากเก็บไว้เซอร์ไพรส์ก่อนก็เป็นโชว์แบบน่ารักน่ารักผมกับ ระหว่างผมกับน้องอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าอยากให้ทุกคนแบบว่า ก็ไม่รู้จะเชิญชวนยังไงเนาะก็บัตรเต็มแล้ว
อ่า
ก็ฝากตอนนี้ก็ฝากทีมหน้าจอแล้วกัน
อ่าฮะ
ว่าใครที่ใครที่ไม่ได้ไปก็ไม่เป็นไรแล้วกันนะฮะก็ฝากเอาใจช่วยพวกเราผ่านหน้าจอด้วย
มีสตรีมมิ่งไหมอ่ะ
ก็ขอบคุณมาก ก็ live streaming เดี๋ยวติดต่อกับทางช่องเดี๋ยวว่ามันจะมียังไงเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยงานก่อนหน้านี้มันก็จะแบบว่ามี live streaming บวก rerun ให้เก็บบรรยากาศเก็บ moment มามารับชมอยู่แล้ว
อย่างซีนน่ารักน่ารักของของก้าวกับพีพีที่บอกให้ลุ้นกันอ่ะอันนี้เป็นสคริปต์หรือว่าเราแบบธรรมชาติ real ๆจากใจ
real ๆจากใจเลยครับ
อ่าอันนี้เราเป็นคน request เองไหมคะว่าอยากจะให้มีโชว์นี้เกิดขึ้น
ส่วนใหญ่อะ ผมก็ enjoy ตามบรรยากาศงานแล้วก็ตามน้องไปฮะ
อ่า อ๋อเหรอ
ครับผมผมไม่ค่อยจะ ขัดขวางใครอยู่แล้ว
แต่ว่าน้องเสนออะไรมาเราก็ยินดีรับหมดเลย
ใช่เราก็ฟังแล้วแบบว่าเอ้ยมันก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ที่แบบว่าเอ้ยผมก็อยากทำด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่แบบว่ามันผ่านมาจากความคิดน้องอะไรเงี้ยเราเองก็ไม่เคยอยากทำแล้วเราก็อยากลองด้วย
ฮะ
ยิ่งได้ทำกับคนที่เราสนิทด้วยอะไรเงี้ยมันก็สนุกไปด้วย ก็
งาน
คือน้อง
อยากลอง
งานคู่ตอนนี้มีเยอะไหมคะเก้า งานคู่พีพีตอนเนี้ย
ผมมีเยอะมากครับมีเยอะมากจริงๆก็ ไม่ว่าจะเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยหรือว่าอีเวนท์ที่แบบว่าใกล้จะถึงวันเดี๋ยวยังไงก็จะมาแจ้งให้ให้พี่ๆด้อมฟ้าทุกคนอัปเดตให้ฟังครับ
หรือว่าดวงมันสมพงษ์หรือเปล่า
เออรวมคู่แบบสมพงษ์อะไรอย่างงี้
งานก็เลยเข้ามาเยอะเลยเนี่ยเหมือนกัน
ก็ก็เป็นเรื่องที่ดีครับ
อ่า
ถ้ามันสมพงษ์จริงๆก็เป็นเรื่องที่ดีมากครับ
เออ เออ
แล้วเรื่อง ดวงความรักอะไรแบบเนี้ยมีลุ้นบ้างไหมอ่ะเขาลุ้นกันมาหลายเดือนแล้วนะเนี่ย
โอ้โห
ฝีพายพร้อมพายมาก
เออ
ก็ส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นแบบความรักที่ คน ทุกคนในด้อมมอบให้แหละฮะที่สัมผัสได้
<laughs> จริงๆกับสิ่งที่
แหม
<laughs> มาเข้มเลยนะวันนี้
มาเข้มเลยนะวันนี้
อีกนิดนึงจะเดินหนีแล้วนะ
เออ
ขอโทษครับ
เออจริงๆกับการที่แฟนมอบความรักให้เราแบบนี้อะครับแบบคู่เราอย่างเงี้ยมันมันรู้สึกยังไงบ้างเก้า
ก็อย่างที่ที่สัมภาษณ์ให้สัมภาษณ์หลายๆครั้งเลยครับก็แบบมันรู้สึกเกินคาดมากๆวันที่แบบว่าวันแรกๆที่ผมกับน้องเจอหน้ากันเนี่ย ผมไม่เคยคิดเลยว่าหลังจากทำงานร่วมกันไปแล้วหลังจากละครจบไปแล้วมันจะมีบรรยากาศแบบนี้วันที่ทุกคนแบบว่ามาเชียร์พวกเราสองคนมีด้อมคู่มีด้อมละครแล้วก็มีพี่ๆเนี่ยแหละฮะที่มาคอยมาจี้ผม ผมไม่เคยคิดจริงๆ
เออ
ตอนทำงานมันมันเป็นมันเป็นเรื่องที่ดีครับมันเป็นเรื่องที่ดีก็มันเห็นว่าแบบว่าทุกคนคอยสนับสนุนเรา
มันดีไม่ดีนะ
อืม
คอยส่งกำลังใจให้พวกเราแล้วก็คอยเชียร์พวกเรา
อืม
ให้แบบว่าให้ในไปทิศทางที่ดีขึ้นมันเป็นเรื่องที่ดีขึ้นจริง
เขาก็เชียร์ให้เป็นคู่จริงกันอยู่ทุกวันเลยนะ
ๆหรอฮะ ไม่ค่อยรู้เลยฮะส่วนใหญ่
ใช่ อ่า
ไม่รู้เลยเหรอ
รู้รู้วันนี้แหละรู้เลย
อันนี้รู้แล้วไง
รู้วันนี้แหละครับ
อันนี้รู้แล้วไง
อ่าเขาบอกว่า
ไว้รอบหน้าถามใหม่ฮะ
อ่าเพราะว่าสายตาที่ก้าวมองน้องเนี่ยทุกวันนี้มันดูเปลี่ยนไปมันดูมีความอ่อนโยนมากขึ้น
อ่าอุ๊ย
ก็อ่อนโยนแหละครับน้องก็เป็นคนน่ารักครับ
อ่าน่ารักในทุก moment เลย
ใช่จริงๆ
อ่า
ใช่เขาก็จะแบบว่าอย่างที่เราเห็นแล้วเขาทำอะไรเขาก็จะมีความสุข
ค่ะ
ทำอะไรเขาก็จะยิ้มไปแบบว่าพูดจาเขาก็จะแบบว่า
อืม
มีจริตที่แบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแบบเราเห็นเราอยู่ใกล้เราก็มีความสุข ผมคิดว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ ได้เห็นผ่านตาตัวเองก็คงจะคิดแบบผม
อืมน่ารักแบบ
ก็ก็รู้สึกกับน้องแบบเนี้ยคนเดียวหรือว่าเราก็ผู้หญิงคนอื่นก็รู้สึกแบบนี้เหมือนกันอะไรแบบ
มันมันมันก็อยู่ที่คนคนนั้นส่งพลังงานยังไงออกมา ผมเชื่อว่าอย่างนั้นก็ จริงๆทุกคนก็แบบว่ามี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 ความสุขหรือว่ามีพลังงานในรูปแบบของตัวเองที่แบบว่ามันมันก็เป็นพลังงานที่ดีอยู่ที่ว่ามันจะเป็นรูปแบบไหนแค่นั้นแหละอย่างน้องพีพีเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบ นั่นแหละฮะพอเราอยู่ด้วยแล้วเราแบบมันสนุกเรามันทำให้เรายิ้มด้วยอะไรก็
อืม
มันก็ออกมาเป็นแบบนั้นครับ
น่าน่ารักขนาดนี้ไม่ลองจีบดูหรอ
อืม
ก็อยู่ด้วยกันเกือบทุกวันครับ
อ่า
อันนี้ถ้าเกิด
อันนี้
อยู่ด้วยกันกับทุกวัน
บอกบอกบอก
บอก
ไม่ได้อวดนะบอก
อ่า
ครับ
โอเคนะ
เอ็นดูอ่ะแล้วตอนตอนวันเกิด
มันเกิด
เราน้องให้อะไร
น้องก็แอบไปทำเค้กมาครับ
เอ้ย
ทำเอง
ใช่ ทำเองน้องบอกว่าทำเอง
เขามี
แต่งหน้าเค้กแล้วก็เขียนชื่อผมอะไรอย่างเงี้ย ครับ
มีข้อความอะไรที่แบบอ่านแล้วเขินบ้างไหม อยากรู้
ไม่บอกมันเป็น
เอ อ
ไม่บอกอันนี้บอกไม่ได้จริงๆฮะ
อันนี้เป็นการ์ดมาหรือว่าเป็นแบบบอกหรือว่ายัง
แสดงว่ามี
ก็มีการ์ดมา
ไงคะ
อ๋อ
ใช่
ประทับใจไหม
แล้วผมก็ขอให้น้องอวยพรให้ผมด้วย
อ๋อมีขอด้วย
ผมชอบให้ ใช่ผมชอบเวลาถึงวันเกิดหรือวันสำคัญอะไรของผมเองผมก็จะ
ขอพร
อ้อนขอทุกๆคนด้วยทั้งผู้ใหญ่ทั้งเพื่อนร่วมงานทั้งแบบแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
แล้วก็อ้อนพีพีด้วยใช่ไหม
ผมชอบผมชอบ ใช่ครับผมก็อ้อนให้น้องขออะไรเงี้ย
แต่แต่เราไม่ได้ไม่ได้ส่งภาพผ่านให้เหมือนคนอื่นใช่ไหมฮะ
ขอตัวอย่างค่ะ
ก็บอกว่าพี่พี่ขอคำอวยพรหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ครับผม
เสียงประมาณนี้เหรอ
น้องก็สวดมายาวเลย
สวดสวดเหรอสวดว่า
นะฮะ
เวลาเวลาขออ้อนพีพีอะเสียงแบบไหนอะเสียงเป็นยังไง
ก็ พี่พี พี่ขอคำอวยพรหน่อย
อ๋อ
ก็จะซอฟต์ลงมาหน่อยปกติก็จะแบบว่าแนวแกล้งแกล้งแกล้งน้องนิดนึง ครับ
แล้วน้องก็อวยพรให้เลย
ครับผม
เค้กอร่อยไหมคะ
อร่อยฮะผมกินคำอวยพรไปแล้ว
เอ้ยไม่แบ่งใครเลยนะทานคนเดียว
รับคำอวยพรคนเดียวฮะ
อ่า
ก็หวานครับหวานฮะ
เออ โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับพี่ๆ